เขายังคงมีความรักยังคงมีใจให้กับคุณอยู่ไหมนะคะ หรือว่าตัวของเขาเนี่ยตัดสินใจที่จะปล่อยวางเรื่องของคุณไปแล้วจริงๆ ในหัวของเขาหลังจากที่เราไม่ได้คุยกัน เขามีความคิดถึงอยากมาส่อง อยากมาดูคุณบ้างไหมนะเขาก็วนกระวายหรือเปล่าสถานการณ์ของเขาเป็นยังไง ในช่วงที่คุณห่างหายไป วันนี้เราจะลองมาเจาะลึกล้วงใจค่ะสถานการณ์ของใครบางคนซึ่งอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มามาหายหายและไม่ชัดเจนนะคะ เรามาดูกันว่าในตอนนี้คนคนนี้เขายังคิดถึงคุณอยู่หรือไม่ เขายังมีใจให้กับคุณอยู่ไหม หรือว่าเขาตัดสินใจที่จะปล่อยวางคุณออกไปจากใจทั้งหมดจริงๆค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ และขอต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอของเราด้วยนะคะ ท่านใดก็ตามที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ และคุณอาจจะมีใครในคนเอ่อใครบางคนในใจที่คุณอาจจะรู้สึกนึกถึงและคิดถึง นี่อาจจะเป็นพลังงานของจักรวาลที่ดลใจให้คุณได้มาพบมาเจอมาเห็นกับคลิปนี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเขาคนนั้นกับคุณเนี่ยมันเกิดอะไรนะในอดีตนะคะ เรามาเช็คพลังงานกันเนาะ พลังงานตัวตนของคุณกับเขามันเป็นยังไงในอดีตมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะคะ ใบแรกนะคะได้พลังงานของ King of the Pentacles ใบที่สองได้พลังงานของเจ็ดถ้วย ใบที่สามนะคะได้พลังงานของแปดดาบและได้ Energy ของ The Hermit นะมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ห่างหายกันไปหรือเงียบกันไปเพราะความคิดมากนะมันอาจจะเป็นการคิดมากเพราะว่าหนึ่งคุณอาจจะรู้สึกกดดัน คุณอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ จริงๆต่างฝ่ายต่างรู้สึกนึกถึงและคิดถึงกัน แต่ว่าอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่มันไม่ถูกใจไม่สบายใจเกิดขึ้น จึงทำให้ความรู้สึกนี้อาจจะมีพลังงานของความรู้สึกกดดันอึดอัดใจในอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็มองว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เงียบหายกันไปสักพักหนึ่งแล้ว บางคนอาจจะเป็นการที่อยู่ดีๆเขาก็หายไป เงียบไปโดยที่คุณงงๆกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงเงียบไปปกติเขาส่งข้อความถี่นะ ปกติเขาคุยกับคุณบ่อยทำไมเขาถึงตัดสินใจเงียบไป คุณอาจจะเกิดความรู้สึกอะไรบางอย่างแบบนี้อยู่นะคะ ซึ่งนะคะจากพลังงานที่เปิดได้แม่หมอได้พลังงานของไพ่เอ่อเจ็ดถ้วยนะคะ เป็นการบ่งบอกว่ามันเหมือนในอดีตเราเรามีความคิดมาก และเรามีความรู้สึกกดดันอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็คนคนนี้อาจจะเงียบนิ่งหรือหายไปเพื่อไปทบทวนจิตใจของตัวเองนะ หรือไม่ก็ในความรักครั้งนี้ คนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างประเทศต่างศาสนาต่างภาษา หรืออาจจะเป็นคนที่ เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดหรือไม่สื่อสารอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเลือกเยอะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์คิดเยอะพิจารณาเยอะคุยกันมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้เป็นอะไรกันสักทีเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะดูเป็นคนนิ่งๆด้วยนะคะ ในระดับหนึ่งดังนั้นจากพลังงานอะไรบางอย่างที่มองเห็นเอ่อแม่หมอจึงรู้สึกว่าคนคนนี้กับคุณ มันมีพลังงานอะไรบางอย่างที่จริงๆแล้วเราต่างฝ่ายต่างอาจจะค่อยๆนิ่งเงียบหายไปจากกัน หรือบางคู่เนี่ยอาจจะเป็นการเลิกลากันแบบงงๆประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าต่างฝ่ายต่างคิดถึงกันอยู่ แล้วก็อาจจะเป็นการจบกันไปเพราะเรื่องราวของความคิดมากความอึดอัดใจความกดดันนะคะ ทีนี้ในวันที่มันไม่มีคุณเนี่ย เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาลืมคุณไปจากใจทั้งหมดแล้วหรือยังเนาะ Eight of Swords นะคะ ได้พลังงานของ Queen of the Pentacles ได้พลังงานของ The Death นะคะอ่ะ แล้วก็ได้พลังงานของ The High Priest นะคะ ได้ใบนี้พอดีเลยเนาะ แม่หมอรู้สึกว่าเขาอะอาจจะแบบเหมือนมีการตัดจบหรือตัดใจกับคุณไป หรือบางคนอาจจะห่างหายกันไปเลย เพราะว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ หนึ่ง เรากับเขาอยู่ไกลกันอยู่แล้วนะคะ อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลาเนาะ อย่างเช่น คนคนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีพื้นเพอะไรบางอย่างมาจากคนละพื้นที่กับคุณเลยอะค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยมองว่าคนคนนี้ แม่หมอรู้สึกว่าที่เขาตัดสินใจที่จะเงียบหรือนิ่งไป เพราะเขาก็รู้สึกว่าคุณก็นิ่งเหมือนกัน คุณลูกดวงดูนิ่ง คุณลูกดวงดูไม่เหมือนเดิม คุณอาจจะไม่ค่อยตามเขาในอะไรบางอย่างสักเท่าไหร่ เพราะว่าลึกๆแม่หมอรู้สึกว่าคุณลูกดวงก็เป็นคนมีอีโก้ จริงๆคุณอยากคุยนะ ไม่งั้นคุณคงไม่หยุดหยุดดูคลิปนี้ แต่ว่าตัวของคุณอาจจะรอ เรารอให้เขาทักมา เรารอให้เขาคิดได้ เรารอให้เขาคิดถึงเราในอะไรบางอย่างนะคะ เราก็อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายของคุณ หรืออาจจะเป็นฝ่ายของเขาอะถึงขั้นกับบล็อกกันไปเลย เงียบกันไปเลย หรือหายกันไปเลย บางคนมีการลบเพื่อนออกจาก Facebook บางคนมีการลบออกจากแอปพลิเคชันต่างๆ อะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆแม่หมอมองว่าเขาตั้งใจตัดคุณ เพื่อให้คุณคิดถึงและหวั่นไหวเรื่องของเขา ในขณะเดียวกันถามว่าเขาลืมคุณไปเลยไหม ไม่ The High Priest มันเป็นการบ่งบอกว่าเรื่องตัวของเขาเนี่ยยังมีความหงุดหงิดหรือมีความคิดถึงคุณในบางครั้งโดยเฉพาะในช่วงเวลากลางค่ำกลางคืนนะคะ ที่อาจจะมีความรู้สึกนึกถึงและคิดถึงบ้างในบางครั้งในบางเวลาอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เลยมองว่าคนเนี้ยกับคุณน่ะมันเหมือนกับอาจจะมีการตัดกันไปหรือจบเงียบนิ่งกันไปบางคนอาจจะยังคงมีคอนแทคกันแต่ว่าก็ไม่คุยกันมาสักพักแล้ว แต่ว่าในหัวของเขาก็มีความคิดถึงคุณ เขารู้สึกถึงความเย็นชาและนิ่งเงียบของคุณนะคะ เขาก็เลยอาจจะแบบเหมือนเงียบไปด้วยเลยประมาณนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า เขาคิดอยากจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ต่อไปเนาะ อืม เขาคิดที่จะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ต่อไป เพราะแม่หมอก็รู้สึกว่าจริงๆคนคนนี้ก็มีอีโก้เหมือนกันนะ เขาคิดถึงคุณนะ เขามองว่าในช่วงที่ผ่านมาคุณลูกดวงเองก็เหมือนกับมีความคิดมากในอะไรบางสิ่งบางอย่างจนเกินไป หรือความสัมพันธ์ของเราเนี่ย มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังลึกลับซับซ้อนอะ ซับซ้อนกันอยู่นะ ยังไม่ได้มีการเปิดเผยว่าจริงๆแล้วเราเป็นอะไรต่อกัน หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีเรื่องอะไรคุณชอบเก็บไว้ในใจทั้งคู่แล้วก็ไม่คุยกัน มันก็เลยจบลงไปด้วยกันเงียบกันไปหรือหายกันไปนั่นเองนะคะ เขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้นะ อือฮึ โห สิบดาบ สองดาบเขาก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันจบกันไป หายกันไปด้วยพลังงานที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้ แปดเหรียญนะคะ แม่หมอมองว่าเขาจะ เหมือนนิ่งๆนะคะ และพยายามใช้ความอดทนกับอะไรบางอย่างอยู่นะ เขาก็ยังไม่ได้มีความคิดหรือยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเขาควรจะต้องเอายังไงดี เพราะว่าอะไรรู้ไหม จริงๆในช่วงที่ผ่านมามันก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในคู่ของคุณ แต่ว่าคุณมักจะทะเลาะกันในเรื่องราวของการเก็บอารมณ์อะ คุณเก็บอารมณ์กันบางอย่างนะ มันเหมือนเขาก็มองว่าเขาถูก คุณน่ะผิด ในขณะที่คุณก็อาจจะมองว่าเขาอะผิด แต่ว่าคุณน่ะถูก ประมาณนี้ มันก็เลยทำให้เขาบอกไม่ถูกเหมือนกัน แล้วเขาก็ไม่เห็นถึงการติดต่อมาของคุณด้วย มันจึงทำให้เขาพยายามที่จะหันไปสนใจ ลงทุนลงแรงเกี่ยวกับการทำงาน ไปโฟกัสในเรื่องอื่นๆแทน แทนที่จะพยายามมาโฟกัสในเรื่องของคุณนะคะ คนรักของคุณมีอีโก้สูงมากนะคะ คุณลูกดวงเขาค่อนข้าง แขวนหลวงปู่มั่นน่ะ หรือเขามั่นใจว่าเขาถูกในบางเรื่อง ดังนั้นการที่เขาจะแบบเหมือนเป็นฝ่ายยอมคุณ แม่หมอพูดเลยว่ายาก เคสนี้ค่อนข้างยาก เพราะว่าเขารู้สึกได้ว่าแบบที่ผ่านมาคุณเองก็อาจจะกระทำหรือมีการใช้คำพูดที่รุนแรงกับเขาไป จึงทำให้เขารู้สึกได้ว่า ถ้าคุณอยากจะคุยกับเขาอาจจะต้องเป็นคุณที่พยายามมาชวนคุยหรือมาสื่อสารอะไรบางอย่างกับเขาก่อนนะคะ เพราะแม่หมอรู้สึกว่าในตอนนี้ลึกๆ เขาก็ไม่มั่นใจว่าตัวของคุณจะเอายังไง เพราะเขาไม่เห็นคุณเลย หรือว่าตัวของคุณเองก็หายไปเลยจากเขา ทำให้เขารู้สึกว่าไปไม่เป็นเหมือนกันนะในช่วงนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะคุณลูกดวง ความในใจที่เขาไม่เคยบอกคุณเลยเนี่ยนะ สิ่งที่เขาเก็บเอาไว้ตั้งแต่ที่ไม่ได้คุยกันเนี่ย เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะสำหรับความในใจนะ I wish I could be the one you care for เขาอยากให้คุณสนใจเขาบ้างนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้คุณลูกดวงแลดูเย็นชา หรือไม่สนใจเขาเลยนะ ลึกๆเขาต้องการให้คุณสนใจ เห็นฉันหน่อย เห็นฉันไหม ประมาณนั้นเนาะ You are my favorite person นะ คุณเป็นคนที่เขาชอบนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะ I would like to know you more ใจลึกๆของคนคนนี้เขายังอยากทำความรู้จักกับคุณต่อ หรือเขายังอยากคุยกับคุณต่ออยู่นะคะ จากเท่าที่ดูนะ และ I'm hurt นะ การเงียบไปของคุณ การนิ่งไปของคุณ หรือการที่คุณอาจจะไม่ตามใจไม่ง้อไม่อะไรบางอย่างกับเขา แม่หมอรู้สึกว่า ลึกๆอะมันทำให้คนคนนี้เขา เขาค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจในอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของคุณค่ะ อะ เขาน้อยใจนะคะ แล้วก็รู้สึกเสียใจเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น แม่หมอรู้สึกได้ว่าเขาไม่ได้รู้สึกดีกับการหายไปของคุณ สุดท้ายนี้กับความรักครั้งนี้ค่ะ ที่ไม่ได้คุยกันเนี่ย นางฟ้าเทวดาประจำตัวของคุณลูกดวง เขาอยากคุยอะไร เขาอยากบอกอะไรกับความสัมพันธ์นี้นะคะ มาดูกันนะ Give your relationship a chance นะคะ จงเปิดโอกาสให้ตัวของคุณกับคนคนนี้ ลองเปิดใจเปิดกายในการพูดคุยกันดูก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ อย่าลืมเปิดโอกาสด้วย ถ้าคุณอยากไปต่อคุณก็ต้องอาจจะต้องมีการทักไปชวนคุยบ้าง หรือถ้าเขาทักมาเราก็อาจจะต้องมีการสื่อสารกันไปนะคะ ถ้ายังรักก็ไปต่อนะไพ่อยากบอกแบบนั้น คุณต้องลองเปิดโอกาสนะ playfulness นะ คุณควรทำให้บรรยากาศของคุณนะมันมีความสุขความสนุกสนานนะ อย่าไปคุยกับเขาโดยที่คุณเครียดจนเกินไป หรือทำให้บรรยากาศอะไรบางอย่างมันตึงเกินนะคะ และคุณควรทำบรรยากาศความรักของคุณในปัจจุบันนี้ให้มีความสุขและมีความโรแมนติกค่ะ แล้วบรรยากาศดีๆอะไรบางอย่างใดๆอาจจะเกิดขึ้นก็ได้เนาะ และนี่ก็คือพลังงานสำหรับในวันนี้ค่ะ ถ้าคุณลูกดวงรู้สึกว่าพลังงานนี้และ energy นี้เป็นของคุณ พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย มารับพลังงานดีๆไปได้นะคะ หรือสำหรับใครที่อยากเจาะลึกค่ะ ตั้งแต่ห่างหายกันไป เขาเป็นยังไง เขามีคนใหม่เข้ามาไหม เขาคิดถึงคุณมากแค่ไหน เขาอยากกลับมาหรือเปล่า แม่หมอมีได้ให้คุณลูกดวงสามารถเลือกได้ทั้งแบบพิมพ์ ได้รับคำทำนายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และแบบโทร มีคิวว่างในวันถัดไปตั้งแต่บ่ายโมงถึงสองทุ่มนะคะ ช่วงเวลาไหนที่คุณชอบก็แจ้งแอดมินได้เลย ยังไงขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ